วันนี้จะพามาแก้เอกสาร transfer ที่ทาง Meta ส่งมาให้นะคะ ทุกคนใครที่ยังมีปัญหาแก้ไขไม่ได้ เอกสาร transfer นี้นะคะ สิ่งแรกที่ต้องเตรียมเลยค่ะทุกคนกระดาษสีขาวนะคะปากกา แล้วก็ให้ไปโหลดแอป Adobe มานะคะ ทุกคนเตรียมไว้เลยนะคะแอป Adobe ไฟล์ที่เขาส่งมาให้จะเป็นแบบนี้นะคะสองแผ่นแบบนี้ ให้ทุกคนดาวน์โหลดมาที่โทรศัพท์ของเราดาวน์โหลดเสร็จนะคะ ให้เข้าไปที่ Adobe ทุกคนแล้วกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะอ่าช่องที่หนึ่งตรงนี้นะคะให้เป็นชื่อบัญชีที่เรากรอกผิด ชื่อนามสกุลของเราที่เรากรอกผิดนะคะ ให้กรอกลงไปเลย สมมติว่าเรากรอกอ่านามสกุลผิดก็ใส่ชื่อนามสกุลที่ผิดเหมือนกับบัญชีที่เราทำผิดนะคะ ช่องที่หนึ่งช่องที่สองคือชื่อบัญชีที่เราแก้ไขแล้วนะคะ และต่อมาหน้านี้ทุกคนส่วนที่หนึ่งจะเป็นชื่อบัญชีที่ผิดนะคะ ส่วนที่สองจะเป็นชื่อบัญชีที่ถูก ช่องแรกนะคะ ให้ใส่เลขอ่า ไอ ดี ไอ ดี ที่เขามีให้อ่ะข้างบนมันจะเขียน ไอ ดี บอกใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะไรเงี้ยเลข ไอ ดี ของเขาออกมาใส่ช่องนี้ ช่องที่สองเป็นชื่อบัญชีนะคะ ช่องนี้เป็นชื่อบัญชี ชื่อบัญชีที่เรากรอกผิด เราใส่นามสกุลผิดยังไงก็ใส่ตามนั้นเลยทุกคน แล้วก็อันที่สามชื่อเฟซของเรานะคะ ตรงนี้ชื่อเฟซของเราสามารถกรอกโดยการพิมพ์ใน พี ดี เอฟ ได้เลยนะคะสามช่องนี้ แล้วก็ช่องตรงนี้ช่องวันที่ใช่ไหมคะทุกคนพิมพ์เป็น พี ดี เอฟ ได้เลยค่ะ สามารถพิมพ์ลงใน พี ดี เอฟ แก้ไขเป็นแบบโหมดไฟล์พิมพ์ได้เลย แล้วก็ให้เว้นตรงนี้ไว้อ่าลายเซ็นนะทุกคนเว้นตรงนี้ไว้ก่อนนะคะลายเซ็นเว้นตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะพามาทำอีกทีนึงนะคะ ส่วนช่องที่สองช่องที่สองในส่วนที่สองนี้ก็เหมือนกันนะคะ ช่องที่หนึ่งเป็น ไอ ดี ของอ่าบัญชีที่ถูกต้องแล้วนะคะ ส่วนอันที่สองก็คือชื่อนามสกุลที่เราแก้ไขแล้วถูกต้องแล้วนะคะ ใส่ตรงนี้ แล้วช่องที่สามก็คือชื่ออ่า Facebook ของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยชื่อ Facebook ของเราชื่ออะไรคุณสิริอ่าชื่อคุณสิริก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็วันที่ค่ะ วันที่กรอกได้เลย สามารถพิมพ์ใน พี ดี เอฟ ได้เลยนะคะ ทุกคนตรงนี้ แล้วก็มาส่วนที่สามนะคะ ส่วนที่สามมันก็จะมีช่องอันนี้เห็นไหมช่องแรกก็คือเขาบอกว่า transfer ใช่ไหมช่อง ไอ ดี ที่เขียนผิด transfer to to ก็คือช่อง ไอ ดี ที่ถูกนะคะ อันนี้คือช่อง ไอ ดี ที่ผิด แล้วก็ช่อง ไอ ดี ที่ถูกถูกนะคะ ส่วนตรงนี้เขาก็จะถามว่าการสร้างรายได้ของคุณมาจากที่ใดบ้าง สมมุติว่าคุณมี Facebook อันเดียว คุณก็กรอกชื่อ Facebook ของคุณไปอันเดียว แต่ถ้าคุณมี Facebook แล้วก็เพจ คุณก็กรอกชื่อ Facebook แล้วก็เพจตรงนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงนี้เป็นรหัสอ่ารายได้ที่เราจะได้ใช่ไหม อันนี้เป็น อ่าใช่ เป็นรหัสรายได้ที่จะได้ สมมุติว่าเขาจะมีใบ statement เนาะส่งมาให้มันจะมีเลขอยู่ตรงนั้นทุกคนว่า ดาวนะ star อ่ารหัสรายได้คืออะไรให้เอามากรอกตรงนี้นะคนแล้วช่องนี้เขียนให้ตรงกันสมมติว่าเป็น star ใช่ไหมช่องนี้ก็ต้องเป็นรหัสของรายได้ star นะ ช่องนี้เป็น sub sub อ่า contact sub แบบว่าเหมือนว่าเพื่อนสนับสนุนอะ sub member อะไรสักอย่างอะที่เขาส่งมาให้ ถ้ามันมีเราก็เขียนตรงลงช่องนี้ลงไป แล้วก็รหัสให้ดูใน statement ที่ทาง Meta ส่งมาทุกคนมันจะมีบอกนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปทำการทำอ่าลายเซ็นที่ต้องเอามาลงตรงนี้นะทุกคนสำคัญที่ลายเซ็นตรงนี้ที่มันติดปัญหากันใช่ไหม ตรงนี้นะคะ ทุกคนเราจะพาไปทำใน พี ดี เอฟ นะคะ โหลด พี ดี เอฟ มาเขาให้ใช้ฟรี เจ็ด วันนะทุกคนโหลดมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปทำเลยค่ะ ตามคุณสิริมานะคะ พอเราเข้ามาที่หน้า พี ดี เอฟ นะทุกคนให้เรากดไปที่บวกนะกดไปที่บวกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือก Open File Open File ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกอ่าไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเรานะคะ อันนี้ iPhone ไฟล์ใช่ไหมอยู่ในเครื่อง iPhone เรากดเข้าไปแล้วเราก็เลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา เราจะเป็นอันนี้นะคะ เราเลือกอันนี้เข้าไปกดเข้าไปเลยค่ะ นี่ทุกคนเราก็จะใช้ฟรีนะคะ เราไม่ใช้เสียตังค์ใช่ไหมเราก็กดเข้าไปพิมพ์รายละเอียดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ พิมพ์รายละเอียดตามนี้อ่าพิมพ์ตรงนี้นะคะ ตึ้งๆ แล้วทีนี้เราจะมาทำลายเซ็นกดเข้าไปที่ตรงนี้ค่ะ signature เขาเรียกอะไรลายเซ็นใช่ไหมแล้วกดเข้ามาที่ลูกศรนี้นะคะ อันนี้เลยกดเข้ามาที่ตรงนี้ แล้วก็เลือก add signature เขาอ่านว่า signature ใช่ไหมอ่ะกดเข้าไปทุกคน ให้เราเขียนชื่อนามสกุลของเรา อันแรกนะคะ ก็คือเขียนชื่อนามสกุลที่ผิดนั่นแหละ เขียนแบบนั้นเลยนะคนใส่กระดาษไว้แล้วเราก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็กด add เนี่ยเข้ามาเขียนแบบนี้นะคะ กดเข้ามาปุ๊บแล้วก็กด done done เสร็จแล้วก็ย่อให้มันเล็กลงหน่อยนะคะ ทุกคน ช่องแรกก็คือชื่อนามสกุลที่ผิดนะคะ ก็คือกรอกชื่อนามสกุลที่ผิดใส่ลงไปค่ะ แล้วก็กดส่งนะคะ พอถึงมาถึงหน้านี้ใช่ไหมเราก็ยก ยกมาวางตรงที่เป็นลายเซ็นเลยค่ะ ทุกคนยกตรงนี้มานี่เห็นไหมกดตรงนี้ปุ๊บกดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นวางลงนี้เลยนะเห็นไหมแบบนี้ค่ะ กดตามนี้เลยนะคะ นี่เราก็มาวางตรงนี้นะคะแล้วก็อันต่อไปเราก็กดเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนกดไปที่ลายเซ็นเหมือนเดิม แล้วเราก็พิมพ์ลายเซ็นที่เราเขียนลายเซ็นที่ถูกต้องไว้ แล้วเราก็กดเข้ามาเพิ่ม แล้วเราก็ใส่มาช่องข้างล่างอีกแบบนี้นะคะ ง่ายๆแค่นี้ทุกคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณสิริด้วยนะคะ เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ช่วยเพื่อนๆในการแก้ไขเอกสาร transfer นี้ให้สำเร็จได้ทุกคนนะคะ วันนี้คุณสิริมาแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย